สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องต้นขุนรีวิวพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมีตะกรุดมาแกะให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เป็นตะกรุดโทนมหาจตุธาตุนะครับ เป็นตะกรุดของหลวงปู่อิ่มนะครับ วัดทุ่งนาใหม่นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งด้านหลังก็จะมีคาถาด้วยนะครับ มีคาถามาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เรามาแกะดูตัวตะกรุดกันดีกว่าครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตะกรุดก็จะมีลูกสะกดทั้งหมด 9 ลูกนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ 4 ฝั่งนี้ 5 นะครับ แล้วก็จะมีตะกรุดตัวยาวตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับตะตอกวทมนะครับ วัดทุ่งนาใหม่นะครับ นี่ครับ หมายเลขโค้ดนะครับ 484 นะครับ แล้วจะมีตอกอิ่มนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะตอกอิ่มนะครับ ครับ ก็จะมีตอกอิ่มตัวลูกเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมาพร้อมกับสายคาดเอวแบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ตอกวทมนะครับ วัดทุ่งนาใหม่นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตะกรุดโทนมหาจตุธาตุนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ